มีลูกค้าถามว่า เวลาก่อนบินเข็มทิศต้อง calibrate ทุกครั้งไหม จริงๆไม่ต้อง อ่าอย่างเช่นเราต้องรู้ได้ยังไงว่าเข็มทิศควรที่จะต้อง calibrate ไหม ไปที่ตั้งค่า ไปที่โดรนสัญลักษณ์โดรน แล้วก็เลื่อนลงมาล่างสุด ไปที่ Advanced Setting แล้วก็ไปที่ตัวนี้ พอเข้ามาหน้านี้แล้ว ถ้าเกิด ไอ เอ็ม ยู ค่าของ ไอ เอ็ม ยู ขึ้นสีเหลืองหรือสีแดงควรที่จะกด calibrate ไอ เอ็ม ยู ใหม่นะ ถ้าไม่ขึ้นถ้าเป็น ปกติอย่างนี้ก็คือไม่ต้องมาสนใจเขาอ่าทีนี้มาดูที่ Compass ก็คือเข็มทิศ เห็นไหมเข็มทิศถ้าเกิดขึ้นสีแดง ทีนี้ดักขึ้นแบบนี้เราก็ลองยกโดรนขึ้นมา สัก ห่างกับพื้นประมาณสักหนึ่งเมตร มันหายไหม เห็นไหมถ้าเกิดยกขึ้นพื้นก็อย่างนี้ก็ไม่หาย ถ้าเป็นอาการแบบนี้เราควรที่จะต้อง calibrate เข็มทิศใหม่ ถ้าเกิดเรายก โดรน ไปที่อื่นแล้วมันก็ไม่หาย ก็คือสถานการณ์แบบนี้ต้อง calibrate ใหม่นะครับ